สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับเรามาลุยกันต่อเลยครับสำหรับทีมงานยายแย้ม <laughs> มาจากอำเภอเฉลิมพระเกียรติครับ มาบุกถิ่นบ้านกรวดของเราครับ เทปากบ่อประมาณห้าร้อยเที่ยว เดี๋ยวมาดูสายดุสายดันครับ ว่าเขาจะถึงเป้าหมายไหม นี่ครับที่เขาดันเอาไว้ตรงนี้แหละ ตรงนี้มีแต่ทรายครับส่วนมาก รถจะไปไม่ถึงครับ ต้องเหยียบแรงๆเดี๋ยว รถไถเขาจะสั่งนะสั่งการ เอาไป เหยียบ ไปเลย มีเท่าไรใส่ให้หมดเลยครับ ไม่ต้องกลัวรถพัง อืด โอ้ยเหนื่อยแล้ว <laughs> ดำเลยครับ รถไถมีหน้าที่เสยก็เสยไปครับ อ้าวไม่ไหวแล้ว เรียบร้อย เป็นหน้าที่ของรถไถแล้วครับทีนี้ ดันตูด เดี๋ยวก่อนลูกพี่ใจเย็น เหนื่อยครับคนขับรถไถเหนื่อยแล้ว แบบนี้เรียกว่าอ่าดีดครับผานหน้า ยกแล้วก็ทำการใส่เกียร์เดินหน้าครับให้ ให้ล้อมันลอยนิดหน่อยนิดนึง เนี่ยยันไว้อย่างนี้แหละ นี่เป็น อ่าภาคอีสานเขาทำกันง่ายๆ ถ้ารถจมแบบนี้ครับ ใส่เกียร์เดินหน้าไปเลย มันจะช่วยดันครับไหนไหม ฝาท้ายช่วยดันไปเลยครับ เออ ดันจึ๊บปีก ไป เรียบร้อยครับ นี่ภูมิปัญญาชาวบ้าน <laughs> ภูมิปัญญาชาวบ้านครับ อ่าเดี๋ยวมาดูคันนี้ครับต้องถอยให้ไกลๆ โอ้ ความแรงไม่มีขีดจำกัด อ๋อไม่ให้ไปทางนี้ ดักไว้เลยครับ รถไม่แรงให้ไปทางนี้อึ๊บ <laughs> โอ้เรียบร้อย จมอีกแล้ว เห็นแล้วเหนื่อยแทนครับ <laughs> ไม่ไหวไม่ไหวแล้วพี่เอาลงก่อน เดี๋ยวรถไถจะทำการดีด ไม่ยากครับ ถ้าคนเคยทำงานแบบนี้ ไม่ยากเลย อันนี้ไปโดนตรงปากนกแก้วแน่นอนครับ เกิดอ๋อไม่ถึงไม่ถึง เกิดความเสียหายได้ได้เนี่ย อ๋อได้ละ อุ้ยหลุดครับหลุดก่อน เอาลงเอาลงเอาใหม่ เออนั่นแหละเอาใส่เกียร์เลย อ้าย <laughs> โอ้ดำยกได้สูงมากครับ ไม่ไหวครับ ดำก็ไม่ลงทีนี้ ลงแล้วครับ สั่งการยก ยังไม่ได้ยังไม่ได้ ต้องกระแทกฝาท้ายนิดนึงครับ อันนี้น่าจะได้แล้วแหละไม่ต้องออก ใส่เกียร์เลย ใส่เกียร์เดินหน้าเลยเลยพี่ เอออีกนิดนึง อ๋อเรียบร้อยครับได้แล้ว ใส่เยอะเหมือนกันนะ อันนี้ร็อกกี้ครับ ไม่ได้วิ่งวิ่งแค่สี่คัน จมอีกไหมคันนี้ อ๋อ มาฝั่งนี้ไม่เป็นไรครับ พอได้ เดี๋ยวมาดูขาแรงประจำทีมงานครับ คันนี้เลย ไม่ถึงที่ไม่จ่ายตั๋ว <laughs> เดี๋ยวมาดูครับสายโหดของเราครับ หมอยกใช้ระบบไฟฟ้าครับ คอยดูนะ เดี๋ยวเอาไทยสั่งการกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ตั้งลำตรงๆครับถอย อ่าเขาบอกว่า ตั้งลำตรงๆก่อน เหยียบสุดๆเลยเลยพี่ <laughs> เปิดประตูแล้วครับ อ้าวไป โอ้ โอ้ยสุดยอด <laughs> ดำเลยครับ อันนี้แหละแรงที่สุดแล้วแหละ เขาบอกว่าตั้งลำตรงๆก็เหยียบสุดๆไปเลย อ่ะแรงคันเดียวครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ